ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษเรื่องที่ไล่เกี้ยวไปคบกับวลาง หรือขอโทษที่คืนนั้นนาวไปมีอะไรกับน้องรหัสอะ
เกียวหมายความว่าอะไร
เรื่องลูกตาล นาวสัญญาว่านาวจะซื่อสัตย์กับเกี้ยว และเกี้ยวก็เชื่อนาว ตอนนี้ทำไมเป็นตีมึนไม่รู้เรื่องหรอ ทั้งที่ตัวเองไปนอนกับน้องอยู่ทั้งคืนน่ะ นาวกล้าทำอย่างนั้นได้ยังไง กล้าพาคนอื่นมานอนที่ห้อง ทั้งที่เป็นวันครบรอบของเรา นาวทำอย่างนั้นได้ไงวะ
ขอบคุณค่ะ พอดีคืนนั้นพี่นาวเมามากแล้วพี่จอมต้องไปส่งเพื่อนคนอื่นนะคะ เบลเห็นว่าพี่นาวไม่ไหวเลยแวะไปส่งพี่นาวที่หอก่อนค่ะ เสร็จแล้วเบลก็วนกลับไปรับกาเซียที่ร้านเลยค่ะ พี่นาวมีอะไรหรือเปล่าคะ
นาวไม่รู้ว่าเกียวพูดถึงเรื่องอะไร นาวยอมรับว่าคืนนั้นนาวเมามากนาวจำอะไรไม่ได้ แต่นาวไม่ได้นอนกับน้อง เกียวไปฟังใครมาให้คนคนนั้นมาคุยกับนาวเลยก็ได้นะ
ฟังใครงั้นเหรอ เห็นดอกไม้ช่อนี้ไหม ไม่สงสัยไงว่ามันมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ เกียวตั้งใจซื้อให้นาว เพื่อที่จะขอโทษ ที่เกียวมาไม่ทันวันครบรอบ และรู้ไหม ว่าเกียวเจออะไร เกียวเจอนาวนอนกับน้องรหัสของตัวเองอยู่ในห้อง เด็กที่นาวเรียกว่าน้อง พี่น้องที่ไหนเขาเอากันวะ
เกียว
พูดมาดิว่านาวไม่ได้ทำถ้าไม่ได้ทำก็พูดออกมา ถ้ามั่นใจ ก็พูดมาเลย พูดดิ ว่านาวไม่ได้ทำ พูดดิ
นาว
พอเถอะนาว อย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีก ถือเป็นคำขอร้องครั้งสุดท้าย